สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งพารวย Channel เช่นเคยนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวเนาะ งวดประจำวันที่ 7 นะคะ 7 เมษายน 2565 นะคะ ก่อนไปรับชมเราก็จะมาดู ผลสรุปนะคะ พี่น้องจ๋า ผลสรุปของวันที่ 6 กันก่อนเนาะ มาดูกันนะคะ แอดให้เด่นไปที่ 8 1 แล้วก็ 4 เนาะ วิ่งรูดที่ 8 นะคะ น้อยเฉพาะกิจนะคะ ออก 4 3 4 นะคะ เด่นที่ 4 มาเนาะ ส่วนล่างนะคะ 06 อันนี้แอดก็หลุดไปนะคะ พิเศษนะคะ 065 ล่าง 57 แอดหลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋า ปกติ 538 แล้วก็ล่าง 02 เด่นที่ 8 มาเนาะ วิ่งรูดที่ 8 มานะคะ แอดมีตัวกลับเนาะ พี่น้องจ๋า ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะ มาที่ตัวกลับนะคะ VIP นะคะ 374 4 มาบนมาล่างเลยเนาะ ข้างล่าง 4 3 4 มาวันนี้ 3 คู่นะคะ พี่น้องจ๋า ส่วน 1 หลุดไปเนาะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยเนาะ มาคู่เดียวตัวกลับด้วยนะคะ ถ้าใครนำ4ไปเป็นแนวทางเนาะ ก็คงได้นะคะ พี่น้องจ๋า VIP นี่มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ เฉพาะกิจมาบนเนาะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะสำหรับแนวทาง ฮานอย แล้วก็แนวทางทุกๆแนวทางนะคะ มาตามต่อกันของวันที่ 7 นะคะ วันที่ 7 เดี๋ยวแอดเขียนวันที่ก่อนพี่น้องจ๋า วันที่ 7 วันที่ 7 เมษายนเขียนเดือนผิด 65 ฮานอย แอดก็เขียนผิดพี่น้อง ยิ่งรีบก็ยิ่งผิดเนาะ ฮานอยสูตร เม็ดเดียวนะคะ วิ่งรูด ก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าแอดเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรแล้วก็นำมาแบ่งปันพี่ๆเช่นเคยเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะมาดูตัวเด่นกันนะคะว่าวันนี้มีตัวไหนกันบ้างนะคะ ตัวเด่นแอดก็จะมี1นะคะ มี1มี6แล้วก็มี3นะคะ มี1มี6มี3แต่ว่าแอดจะวิ่งรูดที่1นะคะ วิ่งรูดที่1แต่ถ้าใครไม่ชอบ1นำ6กับ3ไปพิจารณาดูนะคะ มาดูกัน1แอดก็จะมี10 11 12 13 14 15 16 17 18แล้วก็19นะคะ มาดูตัวที่แอดเน้นเนาะว่าจะตรงใจกับพี่ๆ FC หรือเปล่านะคะ กล้องแอดนี่มัวมัวเช็ดหน้ากล้องแล้วก็ยังไม่ชัดเลย มาดูกันเนาะ สำหรับ1ที่แอดชอบนะคะ10 12 14 16 17แล้วก็18นะคะถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้เพื่อนำไปเป็นแนวทางนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าก่อนออกไปนะคะแอดก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะพี่น้องจ๋าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาแอดลงนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ